ปฏิปทาการดำเนินของหลวงปู่ทั้งสมัยยังหนุ่มและชราภาพ หลวงปู่ขาวท่านมีนิสัยใจเด็ดเดี่ยวความเพียรกล้าทั้งสามอิริยาบถคือเดินจงกรมก็เก่งเดินแต่ฉันเสร็จแล้วถึงเที่ยงเข้าพักร่างกายพอบรรเทาขันแล้วเข้านั่งสมาธิพอประมาณราว หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงจากนั้นก็เข้าสู่ทางจงกรมทำความเพียรละหรือถอดถอนกิเลสประเภทต่างๆที่เคยฝังจมอยู่ภายในใจสัตว์โลกไม่เคยบกบางเหมือนสิ่งอื่นๆกี่ชั่วโมงท่านไม่ค่อยกำหนดจนถึงเวลาปัดกวาดบริเวณที่อยู่ของพระองค์เดียวที่ไม่ชอบกังวลกับสิ่งใดผู้ใด ท่านจึงออกมาปัดกวาดส่งน้ำนั่งรำพึงไตร่ตรองอรรถธรรมในแง่ต่างๆตามอัธยาศัย หลังจากนั้นส่วนมากท่านมักเข้าทางจงกรมมากกว่าการเข้านั่งสมาธิภาวนา ท่านเดินจงกรมแต่ละครั้งราวสามสี่ห้าชั่วโมงบางครั้งถึงหกชั่วโมงจึงจะเข้าที่พัก ซึ่งส่วนมากมักเป็นเพิงบ้างเป็นปรำเล็กๆบ้างในหน้าแล้งฝนไม่ตก ถ้าหน้าฝนก็อยู่กุดีซึ่งเป็นกระต๊อบพอหมกตัวอยู่ได้ไม่หรูหราน่าอยู่อะไรเลย ยังน่าสังเวชด้วยซ้ำในสายตาของผู้เคยอยู่ด้วยความปรนเปรอหรูหรามาก่อน เริ่มไหว้พระสวดมนต์ก่อนนั่งสมาธิภาวนา ท่านชอบสวดมนต์นานด้วยกว่าจะหยุดเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงหลังจากไหว้พระสวดมนต์ก็เข้าที่ทำสมาธิภาวนาต่อไป เป็นหลายๆชั่วโมงกว่าจะพักผ่อนหลับนอน การเดินจงกรมของท่านก็นานการนั่งภาวนาก็นานเป็นเวลาหลายๆชั่วโมงการยืนก็นานเมื่อถึงวาระที่ควรยืนรำพึงอรรถธรรมภายในใจด้วยปัญญาท่านยืนได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเช่นกันจนกว่าจะหมดปัญหาจากข้อธรรมที่รำพึงไตร่ตรองนั้นๆ ท่านจึงก้าวเดินจงกรมในท่าเดิมต่อไป การนั่งสมาธิภาวนาท่านนั่งจนตลอดรุ่งได้ในบางคืน ท่านเคยนั่งตลอดรุ่งอยู่บ่อยๆสมัยยังหนุ่มอยู่บ้างแต่ไม่ถึงกับหนุ่มฟอดังพระเณรหนุ่มทั้งหลาย เพราะตอนท่านออกบวชอายุท่านก็ได้สามสิบกว่าปีแล้ว ท่านเป็นนักรบนักต่อสู้ในทางธรรมจริงๆท่านเคยเทศให้พระเณรฟังอย่างเด็ดๆก็มีในบางโอกาสว่า ท่านทั้งหลายทราบไหมว่าสกุลของกิเลสที่ครองอำนาจบนหัวใจสัตว์โลกในไตรภพมานานจนประมาณกาลเวลาของมันไม่ได้นั้น เป็นสกุลที่เหนียวหนับตับแข็งมากมีกำลังมากฉลาดแหลมคมมากยิ่งกว่าน้ำซับน้ำซึมเป็นไหนๆกลมารยามากร้อยสันพันคม คว่ำกินหงายกินปลิ้นปล้อนหลอกลวงสัตว์โลกไม่อาจพรรณนาวิชาการและลวดลายของมันให้จบสิ้นลงได้ เนื่องจากมันมีมากยิ่งกว่าท้องฟ้ามหาสมุทรสุดสาครเป็นไหนๆ ในสามแดนโลกธาตุนี้อยู่ในข่ายแห่งวิชาและอำนาจของมันครอบงำทั้งสิ้น ไม่มีช่องว่างแม้เม็ดทรายหนึ่งที่วิชากลอุบายอันแยบคายของมัน จะไม่เข้าไปเคลือบแฝงหรือซึมซาบอยู่หากเป็นตุ่มก็เต็มตุ่มล้นตุ่มเป็นยุ้งก็เต็มยุ้งเป็นฉางก็เต็มฉางเป็นบ้านก็เต็มบ้านเป็นเมืองก็เต็มเมืองเป็นโลกก็เต็มโลกเป็นท้องฟ้ามหาสมุทรก็เต็มท้องฟ้ามหาสมุทรเป็นโลกธาตุก็เต็มโลกธาตุไม่มีว่างเว้นจากมันคือสกุลกิเลสที่ทรงพลังมหาศาลจะไม่ดักคายครอบไว้ ทั้งสามโลกธาตุนี้คืออาณาจักรและขอบข่ายแห่งอำนาจของสกุลกิเลสทั้งมวลและแน่นหนามั่นคงมากยากที่สัตว์ทั้งหลายจะเล็ดลอดหรือทำลายออกมาได้ นอกจากพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์เท่านั้น ถ้าท่านทั้งหลายยังไม่ทราบวิชาร่ายมนต์กล่อมสัตว์โลกของมันก็ขอนิมนต์ทราบแต่ขณะนี้ จะได้มีสติตื่นตัวตื่นใจไม่นิ่งนอนดังที่เป็นมาและเป็นอยู่เวลานี้ การพูดสกุลกิเลสให้ท่านทั้งหลายฟังนี้ผมพูดออกมาจากความที่เคยเครียดแค้นต่อมันตามระยะเวลาและกำลังแห่งความเพียรที่เคยต่อสู้ห้ำหั่นกับมัน ขั้นเริ่มแรกมีแต่แพ้มันอย่างหลุดลุ่ยหมดทางต่อสู้เป็นพักๆฟิตใหม่สู้ใหม่สู้ใหม่เป็นพักๆและแพ้มันแบบล้มลุกคลุกคลานเป็นตอนๆ พอโงหัวขึ้นได้บ้างก็สู้ใหม่สู้ใหม่ด้วยใจของนักต่อสู้โดยยึดเอาตายกับชัยชนะมันเป็นเดิมพัน สู้ไม่ถอยนั่งอยู่ก็สู้คือก็เพียรเดินอยู่ก็สู้ยืนอยู่ก็เพียรนอนอยู่ถ้ายังไม่หลับก็สู้ ในท่าต่างๆเป็นท่าต่อสู้ทั้งนั้นแม้จะแพ้แล้วแพ้เล่าก็ไม่ถอยเพราะยังไม่ถึงจุดที่ตั้งเอาไว้ดั้งเดิมคือตายและชนะอย่างเด็ดขาดเท่านั้น จึงเป็นจุดที่ยุติการต่อสู้ เมื่อสู้ไม่ถอยเพียรไม่ถอยกำลังและความคล่องตัวแห่งสติปัญญาก็ค่อยๆขยับตัวขึ้นมาใจที่เคยคึกคะนองเหมือนม้าตัวผาดโผนก็ค่อยสงบลงได้ใจที่เคยเรียนเคยจำได้แต่ชื่อแต่นามว่าสมาธิสมาธิ ความสงบมั่นคงก็ค่อยปรากฏเป็นสมาธิความสงบมั่นคงขึ้นมาในตัวเองให้ได้เห็นได้ชมจนประจักษ์กับตัวเองว่าอ๋อคำว่าสมาธิสมาธิที่ท่านจารึกไว้ในตำรานั้นความจริงความมีความเป็นความปรากฏแห่งสมาธิแท้นั้นปรากฏขึ้นที่ใจนี้เองหรือเออบัดนี้เราหายสงสัยเรื่องสมาธิในตำราแล้ว เพราะได้มาปรากฏองค์สมาธิอยู่กับใจของเราเองเวลานี้ใจสงบใจสว่างโล่งภายในใจที่เคยอัดอั้นตีบตัน และปิดทางตัวเองมานานแสนนาน เริ่มลืมตาอ้าปากพูดจาปราศัยกับเพื่อนฝูงได้ด้วยความโล่งใจแน่ใจและมั่นใจต่อมรรคผลนิพพานว่าจะไม่ตายเสียก่อนจะได้ชม แม้เพียงขั้นสมาธิความสงบก็นับว่าพอกินพอใช้ไม่ฝืดเคืองสำหรับฐานะเราคนจนมาตลอดภพชาติต่างๆต้นทุนแห่งอัตตสมบัติคือสายทางแห่งมรรคผลนิพพานที่เรามั่นใจว่าจะต้องถึงในวันเวลาข้างหน้าคือสมาธิสมบัติความสงบเย็นใจเราได้เป็นต้นทุนประจักษ์แล้วเวลานี้ เรามีหวังในธรรมสมบัติขั้นสูงส่งขึ้นไปโดยลำดับด้วยความภาคเพียรที่เป็นมาและเป็นอยู่ อิทธิบาทสี่นี้เริ่มปรากฏขึ้นมาบ้างแล้วคือฉันทะพอใจทั้งการบำเพ็ญเพียรภาวนาพอใจทั้งผลที่ปรากฏกับใจขึ้นมาเรื่อยๆไม่ขาดว่าขาดตอนราวกับน้ำซับน้ำซึมจิตใจชุ่มเย็นโดยสม่ำเสมอในอิริยาบถต่างๆวิริยะเพียรไม่ถอยทุกอิริยาบถเป็นไปด้วยความเพียรปราบกิเลสเถาะถอนกิเลสสกุลมหิมาจิตตะมีความฝักใฝ่ใคร่ต่อการบำรุงรักษาใจเพื่อธรรมรสอันโอชา พยายามระวังรักษาไม่ให้รสอันเป็นพิษภัยแทรกสิงใจ วิมังสาพิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรองมองหาเหตุหาผลที่มาเกี่ยวข้องกับใจด้วยความไม่ประมาท พยายามฝึกจิตที่เคยโง่เพราะความปิดบังของกิเลสให้คลี่ให้คลี่คลายขยายตัวขึ้นสู่ธรรม คือความฉลาดของสติปัญญาใจไม่อับเฉาเมามัวเหมือนแต่ก่อน อิทธิบาททั้งสี่นับวันมีกำลังเข้มแข็งขึ้นตามๆกันทั้งฉันทะทั้งวิริยะทั้งจิตตะและวิมังสาธรรมกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและมีกำลังกล้าพร้อมเผชิญหน้ากิเลสโดยไม่เลือกการสถานที่และเหตุการณ์ใด มีจิตมุ่งมั่นจะหันแลกันโดยถ่ายเดียว เมื่อสมาธิปรากฏเป็นปากเป็นทางพอตั้งตัวได้แล้วก็เร่งทางปัญญาออกพิจารณาธรรมทั้งหลายทั้งภายในภายนอกประสานกัน รวมลงในไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา อิทธิบาททั้งสี่จึงเริ่มประสานงานกันอย่างสนิทติดพันจนกลายเป็นอิทธิบาทอัตโนมัติไปตามสติปัญญาที่พาให้เป็นไป นับแต่บัดนั้นแหลจะเรียกว่าเข้าสู่สงครามกับกิเลสชนิดต่างๆแบบตะลุมบอลก็ไม่ผิด เพราะความรู้สึกนึกคิดที่หนักไปในธรรมวิมุตตินับวันเวลามีกำลังและสกิดใจไม่หยุดหย่อน ในลักษณะสู้ไม่ถอยเอาให้หลุดพ้นโดยถ่ายเดียวแม้จะตายก็ขอให้ตายในสนามรบคือตายในวงความเพียรท่าต่อสู้อย่างเดียว หากยังไม่ตายก็เอาให้กิเลสหมอบราบและตายเกลื่อนให้เห็นประจักษ์ใจทุกระยะ แห่งการต่อสู้ด้วยสติปัญญาซึ่งเป็นธรรมาวุธอันทันสมัย ปฏิปทาที่ผาดโผนมากและเห็นผลประจักษ์ การทำความภาคเพียรในขั้นเริ่มแรกและต่อมาจนจิตสงบลงเป็นสมาธิได้ แม้จะเป็นความเพียรผาดโผนด้วยการเอาชีวิตเข้าประกันก็ตามแต่การเพียรการต่อสู้ในระยะนี้เป็นการต่อสู้ที่บอบช้ำมากแต่ผลปรากฏมีน้อยไม่สมดุลกันทั้งนี้เพราะยังไม่รู้วิธีการต่อสู้และภาคเพียรเท่าที่ควร แต่นักปฏิบัติธรรมทั้งหลายจำต้องยอมรับยอมโดนความบอบช้ำไปก่อนเพื่อทราบเหตุผลจากประสบการณ์ที่เคยผ่านมาแล้วปรับตัวปรับความเพียรให้เหมาะสมยิ่งขึ้นในอันดับต่อไป สำหรับผมเองเคยเป็นดังที่กล่าวมานี้ ในวงเล็บหลวงปู่พูด กว่าจะจับหลักเกณฑ์ได้ก็เกือบเป็นเกือบตาย เมื่อการปฏิบัติทางด้านปัญญาแยกแยะร่างกายส่วนต่างๆออกคลี่คลายดูด้วยปัญญาจนปรากฏชัดทั้งอสุภะอสุภัง ทั้งทุกขังอนิจจังอนัตตาในร่างกายโดยลำดับแล้ว นั่นแลความเพียรจึงนับวันผาดโผนโจนทยานทั้งประโยคพยายามทั้งสติปัญญาที่ก้าวออกสู่งานในวงกรรมฐานห้า มีเกสาโลมาเป็นต้น ตลอดสภาวธรรมทั่วๆไปด้วยความเพลิดเพลินในการพิจารณาและความเห็นตามเป็นจริงในสกลกายส่วนต่างๆจนตลอดทั่วถึงประสานกับสภาวธรรมภายนอกซึ่งมีอยู่ทั่วไป ว่ามีลักษณะอย่างเดียวกันหายสงสัยและปล่อยวางไปโดยลำดับ สติปัญญาขั้นพิจารณารูปขันธ์นี้ผาดโผนมากผิดธรรมดาของความเพียรภาคทั่วๆไป แต่ก็เหมาะสมกับงานซึ่งเป็นงานหยาบที่จำต้องใช้สติปัญญาอันผาดโผนไปตามๆกัน เช่นเดียวกับท่อนไม้ซึ่งอยู่ในขั้นที่ควรถากอย่างหนักมือก็จำต้องทำเช่นนั้น สติปัญญาที่ทำการพิจารณาร่างกายซึ่งเป็นขันธ์หยาบก็จำต้องดำเนินไปตามความเหมาะสมของงาน เมื่อสติปัญญารู้เท่าและปล่อยวางขันธ์นี้แล้วก็ลดการพิจารณาแบบนั้นลงไปเอง เช่นเดียวกับไม้ซึ่งนายช่างดัดแปลงลงถึงขั้นที่ควรลดจากการถากการฟังการฟันอย่างหนักมือแล้วก็ลดไปเองโดยไม่ต้องมีใครมาบอกฉะนั้น ส่วนนามขันธ์ได้แก่เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนั้นเป็นขันธ์ละเอียดการพิจารณาทางด้านปัญญาก็ละเอียดไปตามๆกันสติปัญญาที่พิจารณาขันธ์ทั้งสี่นี้ย่อมเป็นไปอย่างละเอียดสุขุมราวกับน้ำซับน้ำซึมนั่นแหละแต่การพิจารณาขันธ์ทั้งสี่นี้พิจารณาลงในไตรลักษณ์ล้วนๆจะเป็นไตรลักษณ์ใดก็ได้ตามแต่ความถนัดของการพิจารณา ไม่มีคำว่าอสุภะอสุภังเหมือนพิจารณาร่างกายอันเป็นขันธ์หยาบ การพิจารณาขันธ์สี่นี้จะพิจารณาขันธ์ใดก็ได้ตามแต่ถนัดเช่นทุกขเวทนาขันธ์เป็นต้นประสานกันกับกายกับจิตกับทุกขเวทนาโดยพิจารณาแยกแยะเทียบเคียงรูปลักษณะอาการความรู้สึกว่าอะไรเป็นอะไรทั้งสามอย่างนี้เป็นอันเดียวกันหรือเป็นคนละอย่างแยกแยะดูให้ชัดเจนด้วยปัญญาจริงๆอย่าสักแต่พิจารณาพอผ่านๆไปนั่นเป็นลักษณะของกิเลสทำงานเอาความขี้เกียจอ่อนแอมาทับเราต่างหากซึ่งไม่ใช่ทางเดินของธรรมคือสติปัญญาอย่างแท้จริงดำเนิน จะไม่เห็นความจริงแต่อย่างใดต้องพิจารณาแบบสติธรรมปัญญาธรรมจนเป็นที่เข้าใจตามความจริงอย่างถึงใจทุกส่วน อันความอยากหายจากทุกขเวทนานั้นอย่าอยากอย่าอยากอยากให้หายเท่าไรยิ่งเพิ่มสมุทัยตัวผลิตทุกข์มากขึ้นเท่านั้น แต่ให้อยากรู้อยากเห็นความจริงของทุกขเวทนาที่แสดงอยู่กับกายกับใจเท่านั้น นั่นคือความอยากอันเป็นมรรคทางเหยียบย่ำกิเลสซึ่งจะทำให้เกิดผลคือการเห็นแจ้งตามความจริงของกายเวทนาจิตที่กำลังพิจารณาอยู่ในขณะนั้น ความอยากรู้จริงเห็นจริงนี้มีมากเท่าไรความเพียรพยายามทุกด้านยิ่งมีกำลังมากเท่านั้นฉะนั้นจงสนใจเฉพาะความอยากรู้จริงเห็นจริงประเภทนี้อย่างเดียวและผลักความอยากให้ทุกข์หายออกจากวงการพิจารณาในเวลานั้นทันทีทันที อย่าให้โผล่หน้าขึ้นมากีดขวางได้จะมาทำลายความอยากประเภทมรรคเพื่อผลให้จมหายไปโดยไม่รู้ตัว สิ่งที่ต้องการจะไม่เจอแต่จะไปเจอแต่ความกลัวตายความอ่อนเปียกเรียกหาคนอื่นมาช่วยเหลือซึ่งเป็นเรื่องของกิเลสสมุทัยทั้งมวลเข้าทำงานในวงความเพียร จึงรีบเตือนนักปฏิบัติจิตภาวนาไว้เกรงจะเสียท่าให้มัน เพราะกิเลสมักรวดเร็วมากกว่าธรรมจะตามรู้ตามเห็นทันมัน นักปฏิบัติจิตภาวนาเท่านั้นจะรู้ มารยาของกิเลสประเภทต่างๆดังกล่าวมาได้ดีประจักษ์ใจและขับไล่ให้สิ้นซากไปได้ไม่สงสัย การพิจารณาทุกขเวทนาในขันธ์มีรูปขันธ์เป็นสำคัญจงอย่าคำนึงความเจ็บปวดรวดร้าวจะหายตัวจะเป็นจะตายยิ่งกว่าความอยากรู้อยากเห็นความจริงจากกายจากเวทนาจากจิตซึ่งพร้อมจะแสดงความจริงให้นักปฏิบัติผู้แกล้วกล้าหน้านักรบ เพื่อเรียนจบอริยสัจรู้ประจักษ์ด้วยสติปัญญาอันคมกล้าของตนอยู่แล้ว อันความกลัวเป็นกลัวตายความอยากให้ทุกข์หายในเวลานั้น นั่นคือแม่ทัพใหญ่ของสกุลกิเลสจะคอยทำลายบัลลังก์แห่งความเพียรทุกด้านให้ล้มละลายแบบไม่เป็นท่า จงพากันทราบไว้ทุกๆองค์อย่าหลงกลมันซึ่งดักรออยู่ปากคอกจะออกกีดขวางต้านทานทางเดินของธรรมอยู่ตลอดเวลาที่ได้ช่องได้โอกาส กรุณาทราบไว้ด้วยว่ากิเลสทุกประเภทไม่เผลอเรออ่อนแอท้อแท้เหลวไหลเซ่อซ่าเซ่อซ่าเหมือนนักปฏิบัติภาวนาแต่กิริยา ส่วนใจปล่อยให้กิเลสฉุดลากไปถลุงหุงต้มกินเลี้ยงกันอย่างอร็ดอร่อยพุงมันนะ ดังนั้นในเวลาที่เข้าด้ายเข้าเข็มระหว่างทุกขเวทนากล้ากับสติปัญญาพิจารณาแยกแยะกันเพื่อหาความจริง จงขยับสติปัญญาเพื่อต่อยเพื่อสู้ท่าเดียว คือสติปัญญาหมุนติ้วเข้าสู่จุดที่ทุกขเวทนากล้าสาหัสปรากฏอยู่ในวงของกายสติจดจ่อปัญญาคลี่คลายเวทนากายใจที่กำลังคลุกเคล้ากันอยู่ว่าทั้งสามนี้เป็นอันเดียวกันหรือเป็นคนละอันแยกแยะดูให้ละเอียดถี่ถ้วนย้อนหน้าย้อนหลังตลบทบทวนในระหว่างกายเวทนาจิตด้วยสติปัญญาอย่าสนใจกับเรื่องทุกข์จะหายและการจะเป็นจะตายตลอดสถานที่เวลาเวลาใดๆทั้งสิ้นในขณะนั้น จงสนใจแต่การพิจารณาเพื่อความรู้แจ้งในกาย ดังนั้น ในเวลาที่เข้าด้ายเข้าเข็มระหว่างทุกขเวทนากล้ากับสติปัญญาพิจารณาแยกแยะกันเพื่อหาความจริง จงขยับสติปัญญาเพื่อต่อสู้ท่าเดียว คือสติปัญญาหมุนติ้วเข้าสู่จุดที่ทุกขเวทนากล้าสาหัส ปรากฏอยู่ในวงของกาย สติจดจ่อปัญญาคลี่คลายเวทนากายใจที่กำลังคลุกเคล้ากันอยู่ ว่าทั้งสามนี้เป็นอันเดียวกันหรือเป็นคนละอัน แยกแยะดูให้ละเอียดถี่ถ้วน ย้อนหน้าย้อนหลังตลบทบทวนในระหว่างกายเวทนาจิตด้วยสติปัญญา อย่าสนใจกับเรื่องทุกข์จะหายและการจะเป็นจะตายตลอดสถานที่เวลาเวลาใดๆทั้งสิ้นในขณะนั้น จงสนใจแต่การพิจารณาเพื่อความรู้แจ้งในกายในเวทนาในจิตอย่างเดียว สติปัญญาจงให้เป็นปัจจุบันจดจ่อต่องานอย่างใกล้ชิดติดพันอย่าหันเหอย่าคาดคะเนอย่าด้นอย่าเดา ทั้งสมุทัยทุกข์ทั้ง มรรคนิโรธว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ควรจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพราะทั้งนี้ล้วนเปิดช่องให้สมุทัยทำงานของมันในวงความเพียร และเพิ่มโทษเพิ่มทุกข์ให้แก่เราถ่ายเดียว ผู้ปฏิบัติจงระวังให้มากเพราะเป็นกิเลสโดยแท้ที่ต้องระวังตั้งตัวอยู่เสมอไม่เผลอให้มัน ขณะเดียวกันก็ตั้งท่าพิจารณาดังกล่าวแล้ว จงพิจารณาแบบตะลุมบอลใครดีใครอยู่เป็นคู่เคียงของสัจธรรม วิมุตติธรรมใครไม่ดีจงพังไป แต่อย่าให้เราผู้ทรงความเพียรพังก็แล้วกัน ต้องสู้เพื่อให้กิเลสพังท่าเดียวท่าอื่นไม่ถูก ไม่เหมาะสำหรับนักปฏิบัติผู้เป็นเหมือนนักรบในสงครามเพื่อชัยชนะโดยถ่ายเดียว การพิจารณาทุกขเวทนาในกายประสานกันกับจิตแยกแยะทั้งสามอย่างนี้ออกสู่ความจริงด้วยปัญญาไม่หยุดยั้ง ย่อมจะทราบความจริงของกายของเวทนาของจิตได้อย่างชัดเจนหายสงสัย และได้ชัยชนะเป็นพักๆตอนๆได้ความอาถรรพ์ในทุกขเวทนาตลอดความล้มความตายก็กลายเป็นความจริงขึ้นมา เช่นเดียวกับกายเวทนาจิต และหายจากความกลัวตายดังที่กิเลสเคยหลอกมาเป็นประจำ พอความจริงเข้าถึงกันแล้วต่างอันก็ต่างจริงกายก็จริงตามสภาพของกาย เวทนาก็จริงตามสภาพของเวทนาจิตก็จริงตามสภาพของจิต ต่างอันต่างจริงแล้วไม่กระทบกระเทือนกัน แม้ความตายก็เป็นสัจธรรมความจริงอันหนึ่งจะตื่นให้กิเลสหัวเราะทำไม เมื่อสติปัญญาพิจารณาไม่ถอยจนทราบความจริงของกายเวทนาจิตประจักษ์ใจแล้ว หนึ่ง ทุกขเวทนาดับวูบลงในขณะนั้น สอง แม้ทุกขเวทนาไม่ดับก็ไม่ประสานกันกับจิตดังที่เคยเป็นมา สาม จิตสงบตัวอย่างละเอียดละออและอัศจรรย์เกินคาด สี่ จิตที่สงบตัวนั้นปรากฏสักแต่ว่ารู้และอัศจรรย์เท่านั้นไม่มีอะไรเกี่ยวข้อง ห้า ขณะจิตสงบเต็มที่ กายหมดไปจากความรู้สึกโดยสิ้นเชิง หก ถ้าจิตพิจารณารอบตัวและตัดขาดจากเวทนาแล้วแต่ไม่รวมลงเป็นเอกเทศ เป็นเพียงรู้ๆอยู่ด้วยความรอบตัว ร่างกายก็สักแต่ปรากฏว่ามีแต่ไม่ประสานกันกับจิต นี่คือผลแห่งการพิจารณาด้วยอุบายวิธีที่กล่าวมาเป็นดังนี้ในวงปฏิบัติ ถ้าอยากรู้อยากเห็นอยากชม จงปฏิบัติตามวิธีที่กล่าวมาที่เคยได้อ่านในหนังสือ ซึ่งท่านอธิบายไว้จะมาปรากฏที่ใจของเราเองโดยไม่อาจสงสัย นี่คือวิธีการพิจารณาทุกขเวทนาเวลาเกิดขึ้นกับร่างกายจงพิจารณาอย่างนี้จะรู้อย่างนี้จะเห็นอย่างนี้ไม่เป็นอื่น ในนามขันธ์หรือนามธรรมทั้งสามคือสัญญาสังขารและวิญญาณ เวลาพิจารณาก็เกี่ยวโยงกับกายเหมือนกันในบางกรณีข้อนี้ยกให้เป็นข้อคิดข้อพิจารณาของผู้ปฏิบัติ จะพึงรู้และปฏิบัติต่อตัวเองตามเหตุการณ์ที่เกิดกับตน เพราะนามขันธ์ทั้งสามนี้ท่านพิจารณาเป็นการเป็นงานอย่างแท้จริง หลังจากจิตหลังจากจิตรู้เท่าปล่อยวางรูปขันธ์เรียบร้อยแล้ว เมื่อจิตยังไม่ปล่อยรูปขันธ์การพิจารณาจำต้องประสานถึงรูปขันธ์อย่างแยกไม่ออก แต่ทั้งนี้เป็นหน้าที่และเป็นกิจจำเป็นของนักปฏิบัติจิตภาวนาโดยเฉพาะเป็นรายๆไป หากรู้กับตัวเองว่าจะควรพิจารณาทั่วไปกับขันธ์ทั้งหลาย หรือจะพิจารณาขันธ์ใดในการเช่นไรโดยเฉพาะ ผู้ปฏิบัติจิตภาวนาเท่านั้นจะเข้าใจในการพิจารณาขันธ์ห้าให้เหมาะสมกับการปล่อยวางเป็นวรรคเป็นตอนไป การพิจารณาอย่างกว้างขวางก็ในวงรูปขันธ์เท่านั้น รูปขันธ์นี้พิสดารอยู่มากการพิจารณาจึงไม่ขึ้นอยู่กับผู้ใด สุดแต่ถนัดต่อการพิจารณาจะแยกแยะร่างกายส่วนต่างๆออกเป็นชิ้นเป็นอันจากคำว่าสัตว์ว่าบุคคลก็ได้ จะพิจารณาเป็นอสุภะสิ่งปฏิปฏิกูลโสโครกหมดทั้งร่างก็ได้ จะพิจารณาไปทางไตรลักษณ์อย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสามไตรลักษณ์ก็ได้ จนจิตมีความชำนิชำนาญทั้งภาคอสุภะและภาคไตรลักษณ์ จนหาที่ติดที่ข้องไม่ได้แล้วก็ปล่อยวางไปเอง เมื่อจิตปล่อยวางรูปขันธ์แล้วจิตจะหมุนเข้าสู่นามขันธ์ทั้งสาม คือสัญญาสังขารวิญญาณอย่างเต็มสติปัญญาที่มีอยู่ต่อไปไม่มีคำว่าท้อถอยลดละเลย สติปัญญาจะหมุนตัวไปเองโดยไม่ถูกบังคับใดๆทั้งสิ้นเพราะเป็นขั้นสติปัญญาคล่องตัวแล้ว เรื่องสติปัญญาคล่องตัวนี้เริ่มเป็นมาแต่ขั้นพิจารณาอสุภะในรูปขันธ์คล่องตัวอยู่แล้วจนถึงขั้นปล่อยวาง เมื่อก้าวเข้าสู่สัญญาสังขารวิญญาณจึงคล่องตัวต่อการพิจารณาทุกแง่ทุกมุม ไม่มีคำว่าอึดอัดเหนื่อยหน่ายดังที่เคยเป็นมา นอกจากต้องรั้งเอาไว้เมื่อเห็นว่าจะเพลินต่อการพิจารณาจนเกินไปไม่ยอมพักตัวในเรือนคือสมาธิ ที่เคยเห็นในตำราว่ามหาสติมหาปัญญานั่นจะปรากฏกับสติปัญญาของผู้ปฏิบัติที่หมุนตัวไปกับการพิจารณาไม่หยุดหย่อนผ่อนคลายในการทำงานไปเองไม่ต้องถามใคร นับแต่ขั้นรู้เห็นอสุภะเด่นชัดด้วยการพิจารณาเรื่อยมา ความขี้เกียจ ความท้อแท้อ่อนแอความอิจฉาระอาใจหายหน้าไปหมดไม่ปรากฏในจิตดวงนั้นเลย ด้วยเหตุนี้แลจึงทำให้รู้ประจักษ์ใจว่า อันความขี้เกียจไม่เอาไหนเป็นต้น มันเป็นสกุลกิเลสทั้งมวลเป็นตัวมัดแข้งมัดขามัดจิตมัดใจสัตว์โลกไว้ ให้ก้าวสู่ความดีงามไม่ออก พอถูกตปธรรมมีสติปัญญาเป็นต้นเผาผลาญให้พินาศไปแล้ว สิ่งเหล่านี้ไม่มีในจิตใจเลยมีแต่ความเข้มข้นแห่งความเพียรทุกๆอิริยาบถเว้นแต่หลับเท่านั้น นอกนั้นเป็นท่าแห่งความเพียรทั้งสิ้น กิเลสเหล่านั้นไม่กล้ามาขัดขวางแม้จะยังมีอยู่ภายในใจก็ตาม เพราะนับวันจะกุศลามันอยู่แล้วอย่างมั่นใจ เพราะฉะนั้นการพิจารณานามขันธ์ทั้งสามของท่านผู้มีสติปัญญาอันเกรียงไกรมาแต่รูปขันธ์แล้ว จึงคล่องตัวรวดเร็วไม่มีสติปัญญาใดในโลกสมมุติจะรวดเร็วเทียมเท่าได้ จิตที่ปล่อยรูปขันธ์แล้วยังต้องฝึกซ้อมสติปัญญาจากความคิดปรุงภาพแห่งขันธ์ให้ปรากฏขึ้นแล้วดับไป ปรากฏขึ้นแล้วดับไปปรากฏขึ้นแล้วดับไปจนรูปขันธ์ที่ปรากฏขึ้นจากความปรุงดับอย่างรวดเร็วราวกับฟ้าแลบ จากนั้นก็เป็นจิตว่างจากรูปจากวัตถุต่างๆทั้งภายในภายนอก หมดความสนใจพิจารณาต่อไปอีก มีแต่หมุนเข้าสู่นามธรรมทั้งสามอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสามโดยถ่ายเดียว โดยถือจิตเป็นเป้าหมายแห่งการพิจารณา เนื่องจากอาการทั้งสามนี้ปรากฏขึ้นจากจิตและดับไปที่จิต สังเกตสอดรู้อาการเหล่านี้ขณะเกิดและดับ เมื่อสติปัญญารู้เท่าทันสัญญาก็ดีสังขารก็ดีวิญญาณก็ดี จะมีเพียงปรากฏขึ้นแล้วดับไปปรากฏขึ้นแล้วดับไปไม่สืบต่อกับอะไร จิตขั้นพิจารณานามธรรมนี้เป็นจิตว่างจากสิ่งภายนอกทั้งปวงแต่ยังไม่ว่างจากจิตและนามธรรมทั้งสามนี้ จึงต้องพิจารณาจุดนี้โดยความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาซ้ำๆซากๆจนจิตพอกับขันธ์และยังเข้าสู่จิตล้วนๆอันเป็นเรือนรางของอวิชชาโดยเฉพาะ พิจารณากันในจุดนั้นกับนามขันธ์ประสานกัน จนสติปัญญาเห็นความเหลวไหลหลอกลวงของนามขันธ์ พร้อมทั้งจิตตอวิชชาประจักษ์ใจแล้ว อวิชชาภายในใจก็พังทลายหายซากลงไปในขณะนั้นด้วยสติปัญญาที่ทันสมัย อวิชชาอันเป็นกิเลสโดยตรงนั้นดับ ส่วนขันธ์อันเป็นเครื่องมือของกิเลสอวิชชานั้นไม่ดับไม่หายซากไปกับอวิชชา แต่กลับมาเป็นเครื่องมือของจิตบริสุทธิ์และเป็นขันธ์ล้วนๆ ไม่มีกิเลสเข้าครองอำนาจเหมือนแต่ก่อน เพราะจิตบริสุทธิ์ธรรมบริสุทธิ์นั้นไม่บีบบังคับขันธ์เหมือนกิเลสและไม่ยึดเหมือนกิเลสเพียงอาศัยขันธ์เป็นเครื่องมือด้วยความยุติธรรมเท่านั้น นี่คือการล้างป่าช้าความเกิดตายให้สิ้นซากไปจากใจ ปราชญ์ท่านล้างอย่างนี้แลจงพากันจำไว้ให้ถึงใจและนำไปปฏิบัติให้ถึงธรรม จะเข้าถึงพระพุทธเจ้าทั้งหลายในขณะที่จิตเข้าถึงธรรมบริสุทธิ์เต็มดวงนั่นแล หายสงสัยในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์โดยประการทั้งปวง สงครามระหว่างกิเลสกับธรรมต่อสู้กันภายในวงความเพียรของนักปฏิบัติจิตภาวนาโดยยึดใจเป็นเวทีสนามรบมาจบมายุติกันที่ใจดวงบริสุทธิ์หลังจากกิเลสสิ้นซากไปหมดแล้ว ปัญหาทั้งมวลมาหมดกันที่นี่แล ดังนั้นจึงขอนิมนต์พระลูกพระหลานทั้งหลายรู้เนื้อรู้ตัวด้วยธรรมกระเทือนโลกที่ปลุกสัตว์ทั้งหลายให้ตื่นจากความหลับของกิเลสแต่บัดนี้ที่กำลังมีครูอาจารย์สั่งสอนอยู่จะไม่เสียทีให้กิเลสชนิดต่างๆอยู่ร่ำไปดังที่เคยเป็นมา ซึ่งน่าทุเรศเอานักหนาในสายตาของนักปราชญ์ผู้ฉลาดแหลมคมเหนือกิเลสโดยประการทั้งปวงแล้ว พวกเราที่ถูกกิเลสกล่อมใจให้หลับทั้งที่ตื่นอยู่ มักเห็นขี้ดีกว่าไส้เห็นภัยว่าเป็นคุณเห็นบุญว่าเป็นบาป เห็นหาบเห็นหามอันเป็นภาระหนักว่าเป็นเครื่องประดับตกแต่งที่สวยงามอารามตาแช่มชื่นใจ ทำอะไรที่เป็นสาระคุณจึงมักทำแบบสุกเอาเผากิน แบบขอไปทีขอไปทีผลจึงลุ่มลุ่มดอนดอนหาความสม่ำเสมอและหลักเกณฑ์ไม่ได้ ราวกับไม้ปากกองขี้ควายคอยแต่จะหกล้มก้มกราบหาความเป็นตัวของตัวไม่ได้มีแต่ความไร้สาระเต็มตัวเต็มใจ กิริยาใดๆแสดงออกมีแต่กิริยาอาการทำลายตัวเอง ทั้งนี้เพราะความเคยชินของนิสัยที่ไม่ได้รับการเหลียวแลจากเจ้าของในทางที่ถูกที่ดีเท่าที่ควร พระทั้งองค์คนทั้งคนจึงกลายเป็นเศษพระเศษคนไปได้และเกลื่อนกลอยู่ในท่ามกลางแห่งคนดีซึ่งมีจำนวนน้อยกว่าประเภทเศษเดน ระหว่างแห่งพระดีพระแท้ด้วยสุปฏิบัติคนดีคนแท้ด้วยทานศีลภาวนา สัมมาคารวะกับพระเศษพระเดนคนเศษคนเดน เราจะสมัครทางไหนจงรีบตัดสินใจว่าจากการพิจารณาด้วยดีเสียแต่บัดนี้ เวลาตายแล้วความดีงามที่พึงหวังไม่ได้ขึ้นอยู่กับผ้าเหลืองที่ห่มคลุมและการนิมนต์พระมากุศลามาติกาบางสกุลอะไรนะ แต่มันขึ้นอยู่กับตัวเราฝึกเราให้มีกุศลธรรม คือความฉลาดเปลื้องตนจากสิ่งไม่ดีทั้งหลายขณะที่มีชีวิตอยู่ต่างหาก จะว่าผมไม่บอกไม่เตือนนี่คือคำบอกคำเตือนท่านทั้งหลายโดยแท้จริงอย่างถึงใจเรื่อยมา ไม่มีเพียงครั้งนี้หนเดียวจงจดจำให้ถึงใจและปฏิบัติตามตลอดไป ด้วยอัตตาหิอัตโนนาโถพยายามทำตนให้เป็นเนื้อเป็นหนังของตนด้วยธรรมเครื่องดำเนินและสองทาง จะไม่เป็นพระคือเนนครึพระลาสมัยเนนลาสมัย คนครึคนลาสมัยต่อความดีงามและมรรคผลนิพพานที่พระพุทธองค์ตรัสไว้อย่างสดสดร้อนด้วยพระเมตตาสุดส่วนไม่มีใครเสมอเหมือน ผมเองก็นับวันแก่ลงการแนะนำสั่งสอนหมู่เพื่อนก็ไม่สะดวก พระเนนก็นับวันหลั่งไหลมามากเพื่อรับการอบรมสั่งสอน ขณะมาอยู่และศึกษาอบรมก็จงตั้งใจจริงอย่านำความหล่อๆแหละแหละมาสังหารตนและทำลายเพื่อนฝูงผู้ตั้งใจปฏิบัติธรรมจะเสียไปทั้งเราและผู้อื่น ขึ้นชื่อว่ากิเลสแล้วไม่ไว้หน้าใครมันทำลายทั้งสิ้นคำว่าพระพระเนนเนนหรือความเข้าใจว่าเราเป็นพระเป็นเนนนั้นพึงทราบว่ากิเลสคือกิเลสที่เคยเป็นข้าศึกต่อเราเต็มตัวไม่กลัวใคร อย่าเข้าใจว่ามันจะมาถวายตัวเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิถวายการอุปถากรักษาเพื่อเป็นความสะดวกปลอดภัยไร้สิ่งรบกวน ในการประกอบความภาคเพียรของพระที่ตนเข้าใจว่าเป็นอาจารย์ของมันเลย จงทราบว่าแม้เราบวชเป็นพระเป็นเนรแล้วแต่กิเลสมันก็คือกิเลสอย่างเต็มตัวและขึ้นอยู่บนหัวคนหัวพระหัวเนรเรื่อยมาแต่ก่อนบวชจนบัดนี้ไม่ยอมลงเลย ฉะนั้นมันจึงไม่กลัวพระกลัวเนรและกลัวคนกลัวสัตว์โลกใดๆทั้งสิ้น แต่มันเป็นนายและเป็นข้าศึกของคนของสัตว์ของพระเนรเรื่อยมาและยังจะเรื่อยไปถ้าไม่รีบกำจัดมันเสียแต่บัดนี้ให้ฉิบให้ฉิบหายสิ้นซากไปจากใจ การเทศวันนี้ก็เทศอย่างหมดไส้หมดพุงไม่มีอะไรหลงเหลือตกค้างอยู่ภายในใจเลย ทั้งเหตุคือปฏิปทาเครื่องดำเนินก็เผ็ดร้อนหนักเบาประการใดที่เคยต่อสู้กับกิเลสมา ทั้งผลที่ปรากฏขึ้นจากการปฏิบัติมากน้อยหยาบละเอียดก็ได้ขุดคุยมาแสดงให้ฟังอย่างหมดเปลือกหมดไส้หมดพุง ไม่มีลี้ลับปิดบังไว้เลยแม้แต่น้อย ดังนั้นจงนำอุบายวิธีเหล่านี้ไปฝึกหัดดัดสันดานกิเลสตัวร้ายกาแสนพยศของแต่ละท่านอย่างเต็มกำลังความสามารถแต่ระวังอย่าให้กิเลสฝึกหัดดัดสันดานเอาเสียอย่างหมอบราบแทนที่จะดัดมันก็แล้วกัน ข้อนี้ผมกลัวนักกลัวหนาไม่อยากเห็นไม่อยากได้ยินเพราะผมเองเคยโดนมันดัดสันดานมาแล้วจึงเป็นบทเรียนอย่างดีที่อดจะนำมาเตือนท่านทั้งหลายไม่ได้ ขอจบเสียทีจงพากันสวัสดีมีชัยทั่วหน้ากัน จบเทศเท่านี้